โอ้ยเดินช้าจังเลยอุ้ยเอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่ในเกม Albion Online กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยที่เราฟาร์มไว้จนถึง tier ห้านะฮะ ซึ่งผมเนี่ยแอบไปฟาร์มเล่นหลังไมค์มาจนตอนนี้ผมใส่อุปกรณ์ tier หกได้แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมจะอัพให้เป็น หกจุดหนึ่ง เพื่อให้เทียบเท่ากับ tier เจ็ดนะฮะ นี่นะฮะผมใส่ tier หกได้แล้วนะฮะ ซึ่งผมเนี่ย เดินช้ามากเพราะว่าผมซื้อ rune มาเป็นจำนวนมากนะฮะ แล้วผมจะมาตีบวกที่ตรงนี้นี่เอง ไป let's go ไปตีบวกกันนะครับ อัพให้หมดเลย เราใส่ หกจุดหนึ่ง แล้วนะฮะ เอาล่ะ ซึ่งหลังจากที่เราซื้อ rune มาเนี่ย เงินผมอู้อู้ เงินผมนี่ปริมาณเหลือได้สุดยอดมากฮะ เพราะงั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้คือ การลง dungeon นะฮะ let's go ครับ เราจะไปลง dungeon นะฮะ ใน map ดำนี้แหละครับ let's go เอาเลยทุกคนเหมือนเราจะเจอ dungeon แล้วนะฮะ งั้นเราจะลงไปเลยนะครับ เป็นดัน tier หกนะฮะ โอเค งั้นเราจะเริ่มเคลียร์ดันเลยนะครับ จากพวกนี้ก่อนเลย อย่าลืมกินปลานะครับ จะได้ รีเลือดไวๆนะฮะ เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนจะมีน้ำตรงนี้นะครับ เราไปเราจะได้ buff การลงดันไม่ยากครับ ก็แค่ลงไปเรื่อยก็ ฆ่าพวกมันไปเรื่อยไปเจอบอสแล้วก็สู้กับบอสนะฮะ ฆ่าตัวฮิวก่อนเลยนะครับ มันฮิวเพื่อน มันเคลียร์นาน ปล่อยไอ้นี่ก่อนเลยรำคาญมากไอ้นี่ เอาให้หมดเลยครับ โอเค เหมือนจะมี buff อีกอันหนึ่งนะครับ อุ้ย เหมือนเหมือนอันแรกเลยครับ ถ้าผมเนี่ยลงดันนี้เสร็จแล้วเกลือผมจะจบคลิปทันทีนะครับ ผมท้าเลย อุ้ยระเบิดระเบิดโอ้ยเว้ย อุ้ย บูม ระเบิดแรงมากครับ เมื่อกี้โดน monster ไปนี่แบบ โอ้โห เป็นเหมือนมีระเบิดนะครับ เอาทีครับ ไปแล้ว ไปปุ้ม โอเค ฆ่ามอนไม่ยากเลยครับ โอ้ย เหมือนนี้จะเป็น mini boss กับกล่องเล็กๆนะครับ อุ้ย เดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อนนะครับ แต่ข้อดีของขวานนะครับ คือมันตายยากนะครับ เพราะ ulti มันดูดเลือดนะฮะ นี่ครับ ปุ๊บ นี่เลือดเด้งตั้งสี่ร้อยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กล่องเล็ก อุ้ย หมายว่าน่าจะมอนยังฆ่ามอนไม่หมดนะครับ เอาละครับ กล่องเปิดแล้ว โอ้โห กล่องเขียวเลย อื้อหือ ค่อนข้างเกลือนะครับ แต่ยังไม่ถึงกล่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราฆ่ามอนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บชุบ โอเค เหมือนว่า dungeon นี้น่าจะมีสองชั้นนะครับเนี่ย น่าจะมีของ rare ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ โอเคครับ จะลงมาชั้นสองแล้วนะครับ ดันนี้มีสองชั้น แปลว่าน่าจะมีของดีแน่ครับ ถ้าไม่ดีปิดทันทีนะครับ นะฮะ ตายแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรารอฟื้นนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีบอสนะครับเนี่ย น่าจะเป็นบอส mini boss อีกแล้วนะฮะ โอเคบอสใกล้ตายแล้วนะครับ ปั๊บ โอเค เหมือนเราจะได้สมุด flame นะครับ โอ้ได้สิบห้าเล่มนะครับ ไม่เยอะมาก ขึ้นรัวๆเลยนะครับเนี่ยเหมือนเราจะ unlock skill ตีมอน tier เจ็ดนะครับ โอเค เราขึ้นต่อนะครับ เป็น mini boss ข้างทางเมื่อกี้ โอ้ เมื่อกี้เหมือนปลาขานขวานว่าวนะครับ <laughs> ไปเลยนะครับโอ้เหมือนเราจะถึงบอสแล้วนะครับ อุ้ย กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย สงสัยจะ rare ตามสัญชาตญาณแล้ว โอเค กล่องกล่องใหญ่มากนะครับเนี่ย ผมว่า rare แน่นอนนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอเลือดก่อน ใส่กันเลยครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลยครับ ตอนนี้มันวาง skill ครับ มันต้องหลบด้วย ไปเลย ไป อุ้ยอุ้ย skill เยอะมากครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปเลย ตีเรื่อยครับ ตีเลยครับ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะเป็น มันไม่ค่อยตีเท่าไหร่นะครับ เน้นปล่อย skill โอ้เอาโห แรงยังวะ skill แบบ โอ้โห มึงเหยียบไปทีเดียวนี่คือแบบบึ้มเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเค เหมือนเราต้องเอาใหม่นะครับ โอ้ นี่ขนาดใส่เจ็ดมาเนี่ย บึ้มทีหายเลยโอ้ต่อเลย โอ้ เปิดมาก็เอาต่อแล้วเนี่ย โยนแรงหนาเนี่ย ถ้าเราหลบ skill ดีนี่ก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าโดนไปนี่ก็โอ้โห แบบ เหมือน เหมือนรอบเมื่อกี้นะแบบบึ้มทีเดียวมันไปเลยนะฮะ ล้มเลยนะฮะ ulti ปึ๊บ โอเค โอ้ กล่องม่วงครับเนี่ย rare ครับ ของ rare เปิดดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ แม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้ ซัดโอเวอร์